แนวทางของการเป็นลูกรัก AI ก็มีหลายวิธีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่เราลงคอนเทนต์หรือว่าการโพสต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโพสต์รูปนิ่ง สตอรี่ คลิปรีลส์ คลิปสั้น คลิปยาวที่เราลงตรงช่องของคุณคิดอะไรอยู่ หรือคลิปสตรีม การไลฟ์สดนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นแนวทางของการที่เราจะเป็นลูกรักของ AI ได้เช่นกันนะคะ พูดง่ายๆก็คือการที่เราใช้เครื่องมือของ Facebook ให้ครบในทุกๆวันนั่นเองค่ะ เพราะว่า Facebook เขามีเครื่องมือมาให้เราใช้แล้ว อยู่ที่ว่าวันนี้เรามีโอกาสได้ใช้เครื่องมือของ Facebook ครบหรือเปล่าในแต่ละหนึ่งวัน ถ้าหากว่าวันนี้เราทำได้ เราใช้เครื่องมือของ Facebook ได้ครบในทุกๆวัน และการที่ทำให้เกิดผลลัพธ์ที่ชัดเจน การที่เราจะเป็นลูกรักของ AI ได้ก็คือ เราจะต้องใช้เครื่องมือของ Facebook ให้ครบ ไม่ทำผิดกฎ มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆครีเอเตอร์ หาเวลาตอบคอมเมนต์ใต้คลิปใต้โพสต์ใต้ไลฟ์ของตัวเอง และที่สำคัญที่สุดก็คือต้องทำให้ได้ในทุกๆวัน และก็ต้องทำอย่างสม่ำเสมอนะคะ ตรงนี้ระบบก็จะเกิดการจดจำนะคะ ถือว่าสำคัญมากๆเลยนะคะ ถามว่ายากหรือเปล่า ไม่ยากเลยนะคะทำได้ทุกคน ไม่ต้องเก่งก็ทำได้นะคะ หลักการง่ายๆ มีแค่นี้จริงๆค่ะ ขอแค่วันนี้เราเข้าใจว่า Facebook เขามีเครื่องมือมาให้เราแล้ว อยู่ที่ว่าวันนี้เรามีโอกาสที่จะได้ใช้เครื่องมือของ Facebook ครบหรือเปล่าในแต่ละหนึ่งวัน เพราะว่าเครื่องมือของ Facebook เขามีหน้าที่การกระจายการนำส่งไปยังกลุ่มเป้าหมายที่ใหม่ได้แตกต่างกันนั่นเองนะคะ ไม่เจอเราที่ภาพนิ่งก็จะต้องเจอเราที่สตอรี่ เจอที่คลิปรีลส์ เจอที่คลิปยาวหรือคลิปสตรีม เจอที่ไลฟ์สดในขณะถ่ายทอดสด หรือแม้แต่ไลฟ์สดที่จบไปแล้ว หรืออาจจะเจอเราจากการที่เราตัดไฮไลท์การไลฟ์สด อันนี้ก็เป็นไปได้นะคะ การที่เรามีปฏิสัมพันธ์หรือว่ามีส่วนร่วมในแพลตฟอร์มของเขาตรงนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะคะ หน้าฟีดของเราก็จะลื่นไหลตลอดเวลานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการที่เราโพสต์รูปนิ่ง สตอรี่ คลิปสั้น คลิปยาว ไลฟ์สด ปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆครีเอเตอร์ หรือแม้แต่การตอบคอมเมนต์ใต้คลิปใต้โพสต์ใต้ไลฟ์ของตัวเอง ตรงนี้ก็ถือว่าสำคัญมากๆเลย แต่เราจะต้องไม่ทำผิดกฎด้วยนะคะ ตรงนี้บอกเลยถ้าหากว่าเราทำได้ ใช้เครื่องมือของ Facebook ให้ได้ในทุกๆวัน ทำให้ได้สม่ำเสมอ ไม่ทำผิดกฎ ระบบก็จะจดจำเราและนำส่งเราได้ดีมากๆเลย เพราะเครื่องมือของ Facebook เขามีหน้าที่การกระจายการนำส่งไปยังกลุ่มเป้าหมายที่ใหม่ได้แตกต่างกันนั่นเองนะคะ รู้อย่างนี้แล้วอย่าลืมใช้เครื่องมือของ Facebook ให้ครบในทุกๆวันนะคะ เพราะการที่เรามีปฏิสัมพันธ์ที่ดีในแพลตฟอร์ม ก็จะส่งผลให้หน้าฟีดของเราลื่นไหลได้เป็นอย่างดีเช่นกันนะคะ มีโอกาสสูงมากๆเลยที่ช่องของเราจะได้รับการนำส่งจากระบบ และมีการเติบโตขึ้นในทุกๆวันนั่นเองค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยนะคะ ที่มีผลต่อการที่ระบบนำส่งคลิปโพสต์ไลฟ์ของเราก็คือ เวลาที่เราลงคลิปไป อย่าลืมใส่รายละเอียดคลิปให้เรียบร้อย อย่าลืมพาดหัวคลิปให้เรียบร้อย ให้สอดคล้องกับเนื้อหาคลิปที่เราได้นำเสนอออกไป ใส่แฮชแท็กให้ตรงกับเนื้อหาต่างๆ ให้สอดคล้อง ให้สมกลมกลืน ให้ตรงกับหมวดหมู่ที่เราได้นำเสนอ ไม่ว่าจะเป็นรูปนิ่ง หรือแม้แต่ การทำคลิปต่างๆ เนื้อหาควรที่จะเป็นอะไรที่มันสอดคล้องกับหมวดหมู่ที่เราต้องการที่จะนำเสนอออกไป ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นการไลฟ์สดก็เช่นกันนะคะ ตรงนี้บอกเลย 1 จะทำให้เราทำงานง่ายขึ้น 2 ระบบ AI ก็จะนำส่งเราได้ง่ายขึ้นเช่นกันค่ะ พี่ปูไข่ก็เคยเป็นนะ เวลาที่ลงคลิปไปแล้ว คลิปเนื้อหาเป็นอีกแบบนึง แฮชแท็กเป็นอีกอย่างหนึ่ง พาดหัวคลิปเป็นอีกแบบนึง การใส่รายละเอียดคลิปก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง ไปคนละแนวไปคนละทางเลยนะคะ ไม่แปลกเลยนะคะ ที่ระบบ AI เขาจะไม่นำส่งคลิปนะคะ แต่วันนี้พี่ปูไข่รู้แล้วนะคะ ว่าการที่เราต้องการที่อยากจะเป็นลูกรักของ AI และให้ระบบ AI เขานำส่งเราได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ได้อย่างตรงจุดกับกลุ่มเป้าหมายต่างๆ เราก็ควรที่จะจัดการระบบหมวดหมู่ต่างๆ ให้เรียบร้อยก่อน 1 เราทำงานง่ายขึ้น 2 ระบบ AI ก็จะทำงานง่ายขึ้น กระจายการนำส่งได้ตรงกับจุดเป้าหมายมากที่สุดเลยนะคะ มีโอกาสสูงมากๆเลยที่เราจะได้คลิปที่เป็นไวรัลแล้วก็ได้กลุ่มเป้าหมายที่ใหม่ ไม่ว่าจะเป็นผู้คนจำนวนนาที ยอดวิว หรือแม้แต่รายได้ ก็จะตามมาเช่นกันค่ะ อย่าลืมจัดหมวดหมู่ของตัวเองให้เรียบร้อยก่อนที่เราจะนำส่งคลิปออกไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการที่เราทำคลิปวิดีโอแล้วให้สอดคล้องกับพาดหัวคลิป การใส่รายละเอียดคลิป การใส่แฮชแท็กคลิปต่างๆ เหล่านี้ หรือแม้แต่เนื้อหาของคลิปให้สอดคล้องกับสิ่งที่พี่ไข่พูดมาทั้งหมดนี้ ก่อนที่เราจะนำส่งคลิปออกไป เป็นการจัดหมวดหมู่ให้ง่ายขึ้นต่อการที่ AI จะนำส่งคลิปของเราไปยังกลุ่มเป้าหมายที่ตรงจุดนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้พี่ไข่ต้องขอตัวก่อนนะคะ และเจอกันคลิปต่อไปค่ะ